โอ้ ไงบ่แห้งให้เกาดากให้อยู่ มึงนี่ พอ พอแล้ว พอแล้ว เอา ให้มันแล้วมันทั่ว มึงนี่ พอแล้วไป พอ นะเอาอีกแล้ว พอ เอ๊ะ พอแล้ว